กองทัพเรือเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชน ในวันที่ 3 ตุลาคม 2566 พลเรือเอกวรวุฒิ พฤกษารุ่งเรือง เสนาธิการทหารเรือ เสนาธิการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือ พร้อมคณะ ลงพื้นที่ตรวจความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่เสี่ยง ที่อาจจะได้รับผลกระทบจากการเกิดอุทกภัย จากฝนที่ตกอย่างหนักอย่างต่อเนื่อง โดยได้มีการรับฟังการบรรยายสรุปตรวจความพร้อมด้านกำลังพล ยุทโธปกรณ์ ยานพาหนะ ในการช่วยเหลือประชาชน และบรรเทาสาธารณภัย ของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยฐานทัพเรือกรุงเทพ และความพร้อมของหน่วยเฉพาะกิจผลักดันน้ำ กรมอู่ทหารเรือ ณ ฐานทัพเรือกรุงเทพ ถนนอรุณอมรินทร์ แขวงศิริราช และพื้นที่เสี่ยงชุมชนดุสิตนิมิตใหม่ เขตบางกอกน้อย กรุงเทพ จากสถานการณ์ที่มีฝนฟ้าคะนองกระจายในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดน้ำท่วมขังหลายบริเวณ เสนาธิการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือได้มีดำริให้ตรวจสอบความพร้อมของหน่วยในการให้การช่วยเหลือประชาชนได้ทันต่อสถานการณ์ โดยได้ตรวจเยี่ยมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้หน่วยมีความพร้อมอย่างเต็มที่ในการช่วยเหลือประชาชน เพื่อให้ประชาชนมั่นใจว่ากองทัพเรือจะอยู่เคียงข้างประชาชนในทุกสถานการณ์ และนอกจากพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลแล้ว หน่วยต่างๆของกองทัพเรือก็ได้เตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชน โดยในช่วงเย็นของวันที่ 3 ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยทัพเรือภาคที่ 1 จัดกำลังพลจากกองพันทหารราบที่ 7 กรมทหารราบที่ 3 กองพลนาวิกโยธิน หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน สนับสนุนเทศบาลตำบลทับมา จังหวัดระยอง เร่งช่วยเหลือประชาชนในการป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่ตำบลทับมา โดยการบรรจุกระสอบทรายและการลำเลียงวางแนวป้องกันตามบ้านเรือนของประชาชนร่วมกับเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลทับมา อาสาสมัครกู้ภัย และประชาชนจิตอาสา ณ อาคารอเนกประสงค์ บ้านหนองมหาด ตำบลทับมา อำเภอเมือง จังหวัดระยอง ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยทัพเรือภาคที่ 1 ยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดตลอด 24 ชั่วโมง และประสานให้ความร่วมมือกับหน่วยงานในพื้นที่ เพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาจากน้ำท่วมได้อย่างทันท่วงที เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย ในเวลา 19 นาฬิกา ศูนย์บรรเทาสาธารณภัย กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด โดยหน่วยบรรเทาสาธารณภัย หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรี ได้ติดตามสถานการณ์ ระดับน้ำคลองด่าน บริเวณจุดผ่านแดนถาวร บ้านแหลม ตำบลเทพนิมิตร อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี ระดับน้ำอยู่ที่ 3.5 เมตร มีปริมาณเพิ่มสูงขึ้น โดยได้จัดกำลังเฝ้าระวังระดับน้ำร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง อำเภอโป่งน้ำร้อน ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเทพนิมิตร ผู้นำชุมชน เจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านในพื้นที่ และเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่าง ณ จุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลม ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือและหน่วยต่างๆของกองทัพเรือได้มีการเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติเพื่อช่วยเหลือประชาชนจากเหตุอุทกภัยและวาตภัยในพื้นที่รับผิดชอบได้อย่างทันท่วงทีเมื่อเกิดเหตุ ทั้งนี้สภาพอากาศในช่วงเดือนตุลาคม 2566 ประเทศไทยจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายเป็นแห่งๆ กับมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง ซึ่งจะทำให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มสูงขึ้น และอาจล้นเขื่อนแนวป้องกัน รวมทั้งทำให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่ ประชาชนที่ประสบความเดือดร้อนสามารถแจ้งเพื่อขอรับความช่วยเหลือจากกองทัพเรือได้ที่สายด่วน ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือ 1696 ตลอด 24 ชั่วโมง